รูมกาแฟเราคัดสรรกาแฟาพันธุ์ดีอาราบิก้าคอฟฟเกรดพรีเมียมจาก3แหล่งผลิตกาแฟาที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกมาผสมผสานขึ้นเป็นสูตรเฉพาะที่มีความหอมกรุ่นกลิ่นกา,ฟาแฟแท้พร้อมด้วยรสสัมผัสอันยอดเยี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวผสานสารสกัดสำคัญ36ชนิดมารวมไว้ในรูมก f แฟเพื่อส่งต่อคุณประโยชน์สำคัญเสริมภูมิคุ้มกันด้วยส่วนประกอบที่อุดมไปด้วยวิตามินซี ของสารสก,กัดมาขามป้อมอเซโรล่าเชอรี่และโรสฮิปผสานด้วยเห็ดหลินจือโสมถั่งเช่าขมิ้นชันเบตากลูแคนจากยีสต์รวมทั้งวิตามิน A วิตามิน E ีล้วนช่วยเสริมความแข็งแรงของภูมิคุ้มกันเราใช้สูเปรโรสเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลและใช้ครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าวที่ปราศจากคอเลสเตอรอลและไขมันทรานส์รุมคอฟฟกาแฟาเสริมสร้างภูมิต้านทาน Your coffee of immunity.